Honda CBR หกห้าศูนย์F สี่สูบ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ปี สองพันสิบแปด จัดทรงมาแล้วเลยของแต่งนี้ยังหล่อเลย ตัวนี้ไฟท้ายแต่งนะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะ ท่อไทเทเนียมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะ จัดไป สามพัน จบทุกขั้นตอน ผ่อนเพียง สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาท หกสิบ งวดเท่านั้น
With the mindset that one day I'm gonna make it.
เบื่อใช่ไหมล่ะ เห็นที่ร้านมีแต่ naked bike ใช่ไหมล่ะ สปอร์ตหายาก แต่เราต้องหาให้ได้ฮะ สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะสำหรับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์F สี่สูบ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ปี สองพันสิบแปด แอล อี ดี แล้วตัว แอล อี ดี นี้ตัวหล่อเลย ตัวหล่อเลยเข้าขั้นเลยนะครับผม แล้วมาดูกันเลยจัดทรงมาแล้วเลยของแต่งนี้ยังหล่อเลย เริ่มจากของแต่งข้างหน้าก่อนนะครับผมเป็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งกระจกทรงสปอร์ตนะ ยาง Pirelli Rosso Two นะครับผมอันนี้ยังยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบแปะก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ ตัวปรับระดับนะถังถึงสีเสือสวยเลยนะครับผมเครื่องเครื่องนี้แทบไม่มีรอยไม่มีรอยเลยไม่ใช่แทบเครื่องนี้ไม่มีรอยเลยนะครับท่อไทเทเนียมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะว่าท่อจะเสียงดุแค่ไหนบอกแล้วว่ายังหน้ายังหลังเหลือเยอะท้ายสั้นตรงรุ่นพับเก็บได้นะครับไฟเลี้ยวมีไฟท้ายในตัวเว้ยตัวนี้ไฟท้ายแต่งนะมีไฟเลี้ยวในตัวนะอันนี้แค่พูดไฟท้ายเดียวล่อไปสามคัดนะนะเมื่อกี้มั่วนะลิ้นลวนนะ <laughs> รอถังเถิงสีเสือสวยนะครับผมจะสองดอก <laughs> แค่นี้ก็อวดอ่ะคิดดูดิ <laughs> มาดูเลขไมล์กันเลยนะครับเลขไมล์อยู่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม เป็นไง ฟังเสียงท่อไทเทเนียมกระป๋องไง กระป๋องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ หล่อจัด ระบบความร้อนปกติน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ เอ บี เอส อะไรปกติหมดนะครับ ระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม สูงต่ำ โอ้โหหาแต่ตั้งนาน เป็นไง ไฟบงไฟเบรก ขออนุญาตดับเครื่องเอาเป็นว่าเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะหล่อแน่นอนสำหรับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์F แอล อี ดี ปี สองพันสิบแปด คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมจัดไป สามพัน จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาท หกสิบ งวดเท่านั้นตบมือ หรือจะจัดไปครับราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสามารถต่อรองได้จัดไปราคายังพอลดได้อีกนะสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งสองห หนึ่งแปดสามศูนย์เก้า ผมอาร์มจากร้านอาร์ม ยู ที ดี ซี ยินดีรับสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันนะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้านอาร์ม ยู ที ดี ซี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม line แอดแอดอาร์ม ยู ที ดี ซี อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ จะขอรูปเพิ่ม ขอคลิป ขออะไรเราให้หมดอ่ะ ขอให้แอดมาเถอะหน้า <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้อาร์ม ยู ที ดี ซี ด้วยนะครับอาร์ม ยู ที ดี ซี ร้านเล็กสวีทใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ